สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาพบกับรายการสอยสอยอีก EP หนึ่งนะครับผมมื้อนี้เขากลับมาอยู่ร้านเสือเสือ by ลาบเสียบนะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของพี่เบสนะครับเจ้าของร้านเป็นหมู่กันนะครับฮักแพงกันกับมาซอยเพิ่นมื้อนี้สิมาโชว์เมนูอีกแล้วมีแฟนคลับอยากกินเมนูอีสานบ้านเฮาท่านแต่วันนี้จะทำแบบพิเศษหน่อยไม่เคยเห็นทำแบบนี้แน่นอน หายากดีกว่าแต่มันก็มีคนทำอยู่นะหลังไม่ค่อยมีคนทำแล้วมื้อนี้เข้ามาพร้อมครับสายฝนนั้นชุ่มฉ่ำนะครับกลางร่มเปิดรายการ แล้ววันนี้ก็มีดนตรีเพราะๆจากอาจารย์คำเชษนะครับฉายาก็คือบักคำเชษนะครับเป็นแนวกีตาร์บลูบวกพิณนะครับมันมาขับกล่อมในงานวันเกิดพี่เบสเสือเสือวันนี้ด้วยนะครับเข้าร้านพอแล้วตากล้องเราเข้าร้านดีกว่า จื้นมันจื้นมากเลยวันนี้
รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อย่างที่บางที่ต้องปั่นจักรยานไปซื้อเครื่องดื่ม ร่วมกับวิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรไปชวนผู้ปกครองมาให้คำแนะนำในการรับชม
วันนี้มีมือกีตาร์อันดับหนึ่งของย่านสายไหม ของเขตดอนเมืองมาด้วยครับ อาจารย์สวัสดีครับผม <laughs> นี่คือคนที่ทำเพลงให้รายการเรานะครับผม เพลงที่เท่ๆนั่นแหละเพลงนั้นแหละเดี๋ยวขอแบบบิ้วอารมณ์กันก่อนทำอาหารนะครับผม
คุณลูกค้าอย่าเพิ่งกลับนะครับ ฟังเพลงก่อนนะครับ
ก่อนลงเพลงแรกไปสุดท้ายก่อนเลยครับ มานี่ดิมานี่ดิ วันนี้เพื่อนมาหาเยอะเพื่อนจังเลย เพื่อนเป็นอาจารย์อย่าไปถ่ายแกมากเดี๋ยวแกเสียชื่อเสียงกับลูกศิษย์ลูกหาเราก็มาเข้าครัวของ เสือเสืออีกแล้วนะครับที่นี่รักมากเลยเพราะว่ามีเชฟเขาเตรียมมาให้เราแล้ววันนี้ มีเนื้อ
ไหนเนื้อ
วัวแต่มันสีสวยนะเนื้อส่วนไหนนะพี่ เนื้อโหนก โหนกหรือหนอก โหนกนั่นแหละโอเควันนี้เราจะมาทำก้อยมะนาวแบบ special ก้อยแบบ original อ่ะมันก็คือต้องทำใส่ครกเลยเว้ยเพื่อให้มันละเอียดมันเหนียวมัน แต่ก็คือแต่ก่อนเนี่ยแบบอย่างเช่นถ้าเป็นพวกกระปอมก้อยกระปอมก้อยแง่เนาะพวกสัตว์ปีกมันก็ต้องตำใส่
อันนี้เป็นส่วนไหนครับเชฟ
โหนกหรือหนอกแต่จริงๆแล้วถ้าจะทำเมนูนี้แบบอีสานก็ต้องเป็นพวกน่องพวกขาหรือไม่ก็ลูกมะพร้าวนะครับมะพร้าวที่มันอยู่ใต้หว่างขานะไม่ใช่มะพร้าวอกมะพร้าวนี่ก็คือเสือร้องไห้นั่นแหละอันนี้ความเหนียวแบบเจลาตินของเนื้อยังได้อยู่ อันนี้คือว่าเนื้อยังสดอยู่ คือมันก็จะมีคนพูดว่าทำไมไอ้เนื้อวัวในกรุงเทพมันไม่เหนียวเพราะว่ามันเป็นโคขุนไม่มีเอ็นหรือเปล่าอันนั้นไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับความสดใหม่ความสดใหม่มันมาพร้อมกับเจลาตินที่มันแบบเข้าใจไหม เนี่ย มันสับแล้วมันติดขึ้นมาแบบนี้เข้าใจไหม แต่อันนี้ก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่ก็ถ้าเป็นแบบไทยบ้านอีสานเนาะมันเนื้อมันเนี่ยตุ๊บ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 เนื้อมันยังเซลล์ยังไม่ตายน่ะมันจะมีเจลาตินที่มันแบบเนี่ยเห็นไหมสับไปแล้วมันจะแบบ ไปเสียดายของ โอเคทีนี้เราจะมาทำแบบก้อยแบบมันก็มีหลายจังหวัดนะเคยไปคุยกับ ร้านลาบสกลนครนี่เปิดอยู่กรุงเทพนี่แหละเปิดอยู่นนทบุรีนี่แหละแกบอกว่าเคยทำก้อยลิ้นแบบสุกนะตำใส่โคกเลยแกบอกเราก็เลยจะทำแบบนั้น ตำให้มันละเอียดแล้วมันให้มันเหนียว คืออย่างนี้อันนี้คือตัดการตัดการเฉือน
อืม
อันนี้คือการบีบอัด
อ่า
มันต่างกันนะในบีบอัดนะนี่ตัดนะ เอ๊ะ
ก็คือทำให้เนื้อมันแบบ
มันเหนียว
สลายเซลล์อะไรไปงี้เหรอ
ให้มันถูกบีบอัดแล้วมันให้เซลล์มันมีความเหนียว เหมือนข้าวคั่วข้าวคั่วที่ดีก็คือข้าวคั่วต้องตำอ่ะเพราะว่ามันจะบีบอัดน้ำมันบีบอัดอะไรหลายอย่างออกมา จริงๆก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำ ก้อยมะนาวก้อยบักนาวเนาะแบบตำนะ แล้วตำก่อน โอ้หิวน้ำเครื่องดื่มผมอยู่ไหนวะ
ถ้าเกิดเครื่องดื่มหลังครัวนี่หนักเลยนะเนี่ย
นี่เนื้อมันยังมีเจลาตินอยู่นะ
อืม เคยไปดูมาถ้าคือแบบถ้าเกิดเนื้อเป็นอย่างนี้เขาเติมเลือดนี่แบบช่วยอะไรไหม
เติมเลือดมันจะช่วยให้หนืดขึ้นนะให้ความเข้มข้นของเนื้อมันเพิ่มขึ้น
อ่า
เฮ้ยแต่วันนี้เราฟิวชั่นได้ไหม
ได้
ฮะเริ่มได้แล้วนะ
อืม
วันนี้เราใส่ไข่แดงดีกว่า
อ๋อ ก็คือแบบ
ขอไข่แดงฟองหนึ่งนี่ไข่แดงอันนี้ไม่เกี่ยวว่าญี่ปุ่นหรือไม่ญี่ปุ่นนะแต่มันเป็นวิธีที่เราทำให้เนื้อมันเป็นเจลาตินมากขึ้นเราเพิ่มไข่ลงไปอันนี้สูตรใหม่นะผมคิดว่ายังไม่มีใครทำนะ เฮ้ยดีเห็นไหมผมบอกแล้วมันดีพอมีไข่แดงขึ้นอ่ะ นี้ระหว่างนี้เราก็เอาที่ผักทีมงานเสือหั่นได้หมดแล้วสิ่งนี้สำคัญคืออันนี้ไม่ใช่ใบมะกรูดเด้
อันนี้คืออะไร
คือใบมะนาว
อ่า ทำไมถึงใช้แบบมะนาวครับผม
คือถ้าอยู่อีสานน่ะ มันมีมะนาวควายภาษากลางอีสานเริ่มใบบักเบอร์ ใบบักเบอร์เนี่ยมันก็คือมะนาวควายมะนาวลูกใหญ่ๆอ่ะ ที่เปรี้ยวมันจะน้อยกว่าลูกมะนาวลูกเล็กหน่อยแต่ใบมันจะฉุนกว่า คือใบมะนาวเนี่ยมันจะให้ความฉุนที่มากกว่าใบมะกรูดประสบการณ์เด็กอีสานแบบยโสธรแบบผมเนี่ยนะถ้าได้กินข้าวคั่วกับใบบักนาวเนี่ยนะมันคือสุดยอดของลาบก้อยเลยดิใส่ไปก่อน
ก็คือเอาไปตำรวมกันเลย
ใช่ใส่รวมกันไปก่อนมันจะมีโรยหน้าอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเชฟ ลืมอะไรป่ะครับผม
ลืมอะไร
เชฟเอาอะไรมาจากบ้านครับผม
อ้าวผ้ากันเปื้อนกูอยู่ไหน กูต้องใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ไหม เอามาทำไม วันนี้ไม่ใช่ลืมครับเพื่อนครับลืมทุกอย่างเลยครับ วันนี้ต้องมาส่งของลาบเสียบไปเสือเสือผมก็ลืมหมดเลยครับผมต้นหอมใส่ทีหลังอันนี้ใส่ก่อนอันนี้ผักชีไปเรื่อย
อืม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ต้องตำนะ
อ่าฮะ
น้ำมันงาใส่เพราะอะไรรู้ไหม มันมีครั้งหนึ่งที่ ผมไปกินร้านลาบร้านหนึ่งผมยอมรับเลยว่านั้นร้านนั้นชื่อว่าลาบอุบลคนตะการแถวสาทรมั้งจำไม่ได้ละแต่ไปถูกแต่จำแหล่งไม่ได้มันได้กลิ่น เหมือนคั่วพริกแบบคั่วถึงอ่ะพริกมันหอมเลยเหมือนมีน้ำมันออกพริกออกมา แล้ววันหนึ่งผมก็มากินดมกลิ่นน้ำมันงาเฮ้ย นี่มันกลิ่นน้ำมันงานี่หว่า แต่อันนี้มันมีหลังจากนั้นผมก็เจอร้านอื่นๆอีกนะที่ พริกป่นอ่ะคั่วแล้วก็บดได้ถึง คั่วได้อุณหภูมิที่ดีบดได้ถึงน้ำมันพริกมันออกมาผมว่าเหมือนน้ำมันงาเลยผมว่าน้ำมันงากับ ลาบก้อยอีสานเนี่ย ไม่หนีกันไม่โดดกัน ก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะใส่ น้ำมันงา ไปด้วย เรามาชิมแบบที่ยังไม่ปรุงนะ กลิ่นใบมะนาวความนัวของเนื้อมันออกมาแล้วนะ ทีนี้เราก็มาปรุงน้ำปลา
เวลาทำอะไรแบบนี้นี่คือแบบต้องให้รสอะไรนำ
เปรี้ยวอันนี้เราก้อยบักนาวต้องเปรี้ยวเลยตระกูลก้อยก้อยมันต้องแห้ง ลาบมันต้องแสะๆสำหรับผมนะ ไป ขอชิมรสชาตินะครับ พริกป่น พอ ข้าวคั่ว งาหน่อยนึงใส่งาหน่อยนึงสไตล์แบบผม
คือน้ำมันงานี่เราใส่แค่เอากลิ่น
ใส่เอากลิ่นให้มันได้แบบเหมือนกลิ่นพวกแบบเหมือนแบบเราเผาเครื่องเทศให้มันถึงอ่ะ
โอ้แต่กลิ่นออกมาเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมบอกแล้วมันโอเคมันไปน้ำมันงากับพริกป่นข้าวคั่วไปด้วยกันได้ นี่สีแล้วเห็นไหมนี่สีของก้อยชัดๆเลยคุณรู้ไหม นี่ลาบเหนียวในตำนานเลยนี่ให้วันเกิดคุณสุรเบสเลยนี่เป็นเนื้อวัวนะจะเป็นลาบเหนียว เพื่อน ไม่สุก โอเค นี่ <laughs> เดินมาหยอดเดินมาหยอดเดินมาหยอด นี่ จบข่าวนะ นี่ลาบ
แค่นี้เองเหรอเนี่ย
ไม่มันลาบเหนียวนี่ลาบเหนียวที่ควรจะเป็นอันนี้คือแบบ มัน work นะเว้ย
เฮ้ยแต่มันเหนียวคักว่ะ
มันเหนียวจริง
ใช้เสียงป่ะคะ
ใช้เสียมเหรอใช้เสียมไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้ก็
ไม่เสือกหน่อยหน่อยนึง วางไป
สารแหน่
<laughs> แก้เหรอแก้ด้วยเหรอแก้ด้วยเหรอไหว้ครู ปาเจลาจาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ปาเจลาเหรอ โอเค
ไม่กินดี
ดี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 
มาถึงนี่หอมเตะจมูกเลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเป็นไงคุณเนี้ยคุณลองเดาเนี่ย
โอ้โห รู้สึกเปรี้ยวแซ่บ
ใช่ใช่เปิดประตูหน่อย เซฟจ็อบ อันนี้ วันนี้เมนูพิเศษให้เจ้าของวันเกิด เอ้ยก้อยเหนียว ก้อยเหนียวก้อยเหนียว เออ To you Birthday to you
Happy birthday Happy birthday
จะร้องขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วล่ะ
<laughs>
แกงพริกเยอะแกงพริกเยอะ พูดดีๆนะมาอยู่ใกล้ๆนะพูดดีๆนะ
เฮ้ยดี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 
กินรสดีหอมมาก เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงพี่
อร่อยก็
พูดเป็น commentator นะมึงอ่ะ
อร่อย
ลงเมนูเลยไหม
ไม่ยาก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 ลงมาได้
ใครก็ได้ช่วยกูชิมหน่อย
มา
จะได้ second comment
มา
เกินเสย
มันนัวดีว่ะ นัว กับแก้มชั้นดีเลยอ่ะ กับแก้มชั้นดีเลย
อร่อยอันนี้ตั้งใจด้วย
อร่อยครับอร่อยเยี่ยมเลย
เฮ้ยแต่ประเด็นคือว่าเนื้อของพี่มันโอเคด้วยนะหมายว่าเนื้อที่มันโอเคมันสด
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้บางคนเรียกลาบเหนียวหรือก้อยเหนียวก็คือว่ามันจะส่วนมากเขาใช้กับปลาตองไอปลากายอ่ะหรือปลาอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ เราอ่ะอยากจะ คมพวกลาบแบบลาบอีสานที่บอกว่าเนื้อสดเนื้อเราก็สดทำได้ แต่อันนี้เราจะมีตอนตำอ่ะมีไข่ดิบลงไปด้วย
อ๋อ อร่อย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  อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่มันใช้มะนาวเยอะ
อันนี้คือสักสามคำเลยนะ มันสุกแล้วอร่อยของแท้หิวหิวหิว
ขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณพี่เบสเจ้าของวันเกิดด้วยครับ สำหรับรายการอันนี้ผู้ช่วยกองครับผู้ช่วยกองคนใหม่น้องนี้ โอเคสำหรับสอยๆวันนี้มะม่วงบ้านงานที่เสือเสือเขาประสบความสำเร็จ เป็นเมนูที่ผมมาเขาทำกับปลากับอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามาทำกับเนื้อวัวนี่ก็ the best สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปว่า สอยๆจะไปที่ไหนฝากช่องด้วย Channel ชื่อว่าอยู่ไทยโดนนะครับแล้วก็มีรายการสอยๆแล้วก็ตูดกินขอบคุณมากครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ